สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนวันนี้หนิงพามาอยู่ป่าแคนเบอรี่นะคะทุกคน ฟินแลนด์ก็จะมีป่าแคนเบอรี่นะคะขอบอกว่าปีนี้แคนเบอรี่เดกดกมากนะคะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวหนิงจะพาดูนะคะทุกคนว่าแคนเบอรี่เขาเกิดป่าแบบไหนนะคะมาดูแคนเบอรี่กันจ้าคนมาจากหนิงพาดูป่าแคนเบอรี่นะคะ นี่ก็จะเป็นลูกแคนเบอรี่นะคะทุกคนซึ่งฟินแลนด์ ก็จะ แคนเบอรี่เขาจะเกิดในป่าธรรมชาตินะคะนี่จ้ะแคนเบอรี่ แคนเบอรี่แคนเบอรี่ตรงนี้ ตรงนี้เขาจะเป็นลานที่แบบว่าสวยมากนะคะทุกคนดูจ้ะ นี่จ้ะจะเป็นลานแบบนี้นะคะซึ่งแคนเบอรี่เขาจะเกิดในที่แบบว่าชุ่มชื้นมากนะคะทุกคน ข้างล่างที่หนิงเหยียบอยู่นี่ก็คือจะเป็นคลองน้ำนะคะจะเป็นแม่น้ำจ้ะข้างล่าง นี่ตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบว่า ดูแคนเบอรี่ เขาจะมีมอสมีเฟิร์นมีต้นไม้นี่จ้ะมีต้นสนมีต้นอะไรขึ้นมาได้นะคะ แล้วรากเขาก็จะเหมือนกับว่ารากเขาเกาะกันนะจ๊ะนี่ ดูจ้ะรากเขาก็จะเกาะกันแล้วข้างล่างก็จะเป็นน้ำนะคะทุกคนดูดกมาก ข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำจ้ะนี่ อู้ดก ดกมากทุกคนดูจ้า ว้าว ว้าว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 ดูทุกคนแคนเบอรี่จ้ะแคนเบอรี่ มาดูกันนะคะว่าวันนี้หนิงจะเก็บได้เท่าไหร่นะคะป๊าด ทุกคนตรงนี้ โอ้โห ว้าว นี่ทุกคน แคนเบอรี่จ้ะแคนเบอรี่ มาเดี๋ยวหนิงพาเดินดูก่อนนะคะ นี่จ้ะ ว้าว ซึ่งวันนี้หนิงก็ จะเอาที่ตักตักนะคะทุกคนดูจ้ะ ว้าว แคนเบอรี่แคนเบอรี่จ้า นี่แคนเบอรี่เขาก็จะเกิดในหนองน้ำนะคะทุกคนนี่จ้ะ เกิดในหนองน้ำจ้า นี่ ว้าว อู้เยอะมาก ดูจ้ะ ว้าว ดู ใช่หมดเลยนะคะนี่ใช่หมดเลยจ้ะ ป่าใหญ่มากนะคะทุกคนขอบอกว่า เดินในป่าแคนเบอรี่นี่ก็คือจะเดินยากหน่อยนะคะเพราะว่าเขาจะนุ่ม เขาจะนุ่ม จะไอ้นี่ แบบว่าเดินยากนะจ๊ะเหนื่อยนะคะทุกคนถ้าเดินป่าแคนเบอรี่เพราะว่าเขาจะเป็น เป็นเฟิร์นเป็นอะไรนะคะทุกคนเป็นต้นเฟิร์นต้นอะไรแล้วเขาก็จะนุ่มนะคะนี่เขาจะยุบลงไปแบบนี้นะคะ ดูจ้ะ โอ้ ทุกคน ดูจ้ะโน่นถังหนิงนะคะ ว้าว ดูจ้ะนี่นะคะทุกคน เดี๋ยวหนิงเก็บให้ดูก่อนนะคะเก็บเก็บมือ ถ้าไอ้นี่นะคะหนิงหนิงเก็บไปขายนะคะหนิงเก็บไปให้ลูกค้าจ้ะ นี่ แคนเบอรี่ลูกใหญ่ๆจ้ะนี่ ถ้ามาเก็บมือนะคะก็เลือกเอาแต่ลูกใหญ่ๆจ้ะ นี่แต่ว่าหนิงเก็บขายเนาะหนิงก็จะแบบว่า เอาที่ตักมาตักเอาจ้ะ อู้ ดกมากแล้วก็สวยมากจ้ะทุกคนเยอะมากจ้ะ ไปจ้ะเดี๋ยวหนิงพาเก็บจ้ะจะพามาดูต้นแคนเบอรี่นี่จ้ะต้นเขาจะเป็นต้นเล็กๆนะคะนี่ ต้นเล็กมากนี่นี่เขาจะเป็นเครือแบบนี้นี่ ต้นเล็กๆเป็นเครือแบบนี้นะคะเวลาเขาออกลูกเขาก็จะออกแบบว่าไอ้นี่นะคะแต่ว่ารากเขาน่ะจะอยู่ข้างล่างข้างล่างลึกลงไปเลยนะคะนี่ เขาจะหยั่งขึ้นมารากเขาจะอยู่ข้างล่างนะคะ ซึ่งแข็งแรงแน่นหนามากนะคะทุกคนนี่ เวลาเขาออกลูกเนี่ยเขาจะออกมาแบบนี้ แบบเป็นลูกใครลูกมันนะคะ นี่ นี่คือต้นแคนเบอรี่จ้ะทุกคนนี่เดี๋ยวนิ้งพาเก็บจ้ะทุกคนแคนเบอรี่ป่ามาเดี๋ยวนิ้งจะพาเอาที่ตักตักนะคะทุกคนนี่ เราก็ตักเอาเลยจ้ะนี่ เพื่อความรวดเร็วนะคะ นี่จ้ะ ค่อยๆตักเอา <laughs> ค่อยๆตักเอาจ้ะ อืม ก็จะตักยากนะคะถามว่าเอาที่ตักตักตักง่ายไหมมันไม่ง่ายนะคะ เพราะว่า ป่าแคนเบอรี่ตรงนี้เขาก็ จะเป็นแบบว่าเป็นยุบลงแบบนี้นะจ๊ะ เวลาเอาที่ตักมันก็ ไม่ได้ตักง่ายนะคะแต่มันก็ได้เร็วกว่าตักมือจ้ะได้เร็วกว่าเก็บมือนะคะ เราก็ค่อยๆตักเอาจ้ะนี่ เพราะว่าอันนี้นะคะทุกคน มันจะเก็บยากเก็บยากกว่า เก็บยากกว่าเรดเบอร์รี่เก็บยากกว่าบลูเบอร์รี่นะคะทุกคน นี่เราจะทำไมเหตุผลว่าไอ้นี่นะคะ แล้วป่าก็โอ้โหเข้ายากด้วยนะคะทุกคนดูหนิงก็จะค่อยๆตักเอาแบบนี้นะคะทุกคนนี่ แต่ป่าแบบนี้มันจะตักง่ายหน่อยเพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนว่าเป็นเนินนะจ๊ะ นี่ ฟินแลนด์ ฟินแลนด์ดินแดนที่ แบบว่าอุดมสมบูรณ์มากนะคะทุกคนแคนเบอรี่นี่เป็นผลไม้ดีมีประโยชน์มากเลยนะคะ ซึ่ง ตลาดต้องการเยอะแต่ว่ามันมันเก็บยากอืดู แล้วช่วงที่เก็บแคนเบอรี่นี่ก็จะเริ่มแบบว่าอากาศอากาศไม่ค่อยจะดีนะคะทุกคน อากาศก็คือจะหนาวนะจ๊ะ นิ้งก็ ใส่เต็มพร้อม รองเท้าบูทก็ต้องใส่แบบว่ารองเท้าบูทแบบ หน้าหนาวนะจ๊ะ รองเท้าบูทแบบว่าหน้าร้อนก็เอาไม่อยู่แล้วนะคะเพราะว่าอากาศมันหนาว แล้วถ้า แบบว่า ถ้าเรามาตอนเช้านี่จ้ะก็จะเข้าไป มาตอนเช้านี่ ป่าแคนเบอรี่เขาจะเป็นป่าที่แบบว่าโล่งนะคะ เป็นป่าที่แบบว่า หนองน้ำนะจ๊ะก็จะไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่ แล้วเขาก็จะเป็นป่าที่โล่ง อากาศก็จะหนาวจ้ะนี่ ก็จะตักเอาแบบนี้ละจ้ะทุกคน อู้ คือ คือสำหรับหนิงนะคะ ถ้าเก็บแคนเบอรี่นี่ถ้าถ้ามันไม่มีนี่ มันไอ้นี่นะคะทุกคนมัน มันแบบว่ายังไงล่ะ มันขี้เกียจนะคะ <laughs> แต่หนิงขยันเพราะว่ามันมีนะคะทุกคนแล้วมันมีเยอะแบบนี้นะคะทุกคนมันก็เลยทำให้เราแบบว่าอยากเก็บเนาะ นี่จ้ะ โอ้ขอบอกว่าหน้าร้อนฟินแลนด์นี่เวลา เวลาไม่เคยพอนะคะ วิ่งเก็บเห็ดวิ่งเก็บแคนเบอรี่ บางทีวันหนึ่งน่ะหนิงเข้าป่านะคะหนิงก็ เจอเห็ดหนิงก็เก็บเห็ดหนิงก็วิ่งมาเก็บแคนเบอรี่นี่แหละจ้ะ นี่ สนุกมาก นี่จ้ะทุกคนหนิงก็จะเก็บแบบนี้นะคะเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆแบบนี้เราจ้ะนี่หนิงจะค่อยๆเก็บเอาจ้ะ เสียดายอยากอยากเก็บเอาให้มันหมดทุกเม็ดนะคะ คือเสียดายจ้ะเสียดาย นี่ก็จะ ไอ้นี่เอา นี่บางทีก็จะเก็บมือนะคะถ้ามันตักไม่ได้ก็เก็บมือจ้ะ ตักแคนเบอรี่นี่มัน มันตักยากอยู่จ้ะมันไม่ใช่ตักง่ายๆเนาะ มันไอ้นี่จ้ะนี่จ้ะ ก็เก็บไปแบบนี้แหละจ้ะทุกคน โอ้ แคนเบอรี่แคนเบอรี่ดกมาก ดกมากจ้า มาเดี๋ยวนิ้งเปลี่ยนมือนะคะทุกคนเพราะว่า ไอ้นี่ เราจะเปลี่ยนไปตามที่แบบว่าเนินมันอยู่ทางไหนนะคะทุกคนเราจะ เราจะตักขึ้นนะจ๊ะ ก็ เปลี่ยนมือตักเอาจ้ะ ว้าว โอ้ ตักเอาให้หมดทุกเม็ด โอ้โอ้โอ้ดูจ้ะทุกคนดูจะเป็นน้ำแบบนี้นะคะเห็นไหมคะนี่ เวลาไอ้นี่ เราเหยียบลงไปนะคะ ป่าแคนเบอรี่นี้จะเดินยากนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าจะเดินง่ายนะคะ มันจะเป็นน้ำข้างล่างจะเป็นน้ำ จ้ะทุกคน ดึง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  ถ้าไอ้นี่เนาะหนิงก็จะเก็บเร็วจ้ะ ถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเนาะ ก็จะรีบเก็บจ้ะ ถ้าเรายืนนานนะคะทุกคน เราต้องขยับขาบ่อยๆ ถ้าเรายืนนานน่ะ ขาเราจะผุบ ก็ เก็บเอาให้ทุกเม็ดเสียดาย เสียดายจ้ะ อู้ นี่ ดูจ้ะทุกคนข้างล่างเป็นน้ำนะคะเป็นน้ำอย่างที่หนิงบอกนะคะ มาทุกคนหนิงพาตักแคนเบอรี่จ้ะ ป่าแคนเบอรี่ ป่าแคนเบอรี่ป่า เรดเบอรี่ป่าบลูเบอรี่เขาจะอยู่ป่าที่ไม่เหมือนกันนะคะ หาป่าให้เจอจ้ะเขาจะไม่ได้อยู่ป่าเดียวกันนะคะ เขาจะอยู่คนละป่าเลยนะคะ โอ้ นี่ โอ้ ดู ตักจะตัก ผลไม้ดีมีประโยชน์ ขายดีมาก ลูกใหญ่ๆ หนาวแล้วนะคะฟินแลนด์ ช่วงเก็บแคนเบอรี่นี่ก็คือจะหนาวแล้วจ้ะ ช่วงที่แคนเบอรี่สุก หนิงก็ยุ่งยุ่ง ยุ่งเข้าป่า คือเนาะมันมี ให้เราเก็บเราก็เก็บไปจ้ะทุกคนเพราะว่าทุกอย่างมันขายได้หมด ทุกอย่างเป็นเงิน อันดับแรกก็จะได้เก็บบลูเบอร์รี่ก่อนนะคะทุกคนบลูเบอร์รี่นี่ก็คือ จะออกก่อนใคร แล้วก็ จะสุกก่อนใคร แล้วก็ จะได้เก็บ เรดเบอร์รี่ เรดเบอร์รี่นี่ มันก็แล้วแต่บางปีนะคะถ้าบางปีแบบว่าฝนตก เห็ดผึ้งหวานก็ออกก็วิ่งเก็บเห็ดผึ้งหวานเก็บ ผลไม้ไปด้วยจ้ะ พอ หมดหน้าเรดเบอร์รี่ก็นี่แหละ แคนเบอร์รี่ แล้วก็เห็ดดำ ยุ่งมาก <laughs> ยุ่งมากในป่า คือมันมีมันมีเยอะนะคะทุกคนก็เก็บขายไปเนาะ ทุกคน นี่เอาที่ตักตักเลยจ้ะ มันเก็บได้ไวนะคะทุกคนได้ไวกว่าเก็บมือจ้ะ เก็บมือมันเก็บได้ทีละลูก ขอบอกว่าป่า แคนเบอรี่นี่ป่าใหญ่นะคะทุกคน บางปีนะหนิงยุ่งหนิงก็มาไม่ทันนะป่านี้ แต่ว่ามันก็มีคนมาเก็บเหมือนกันนะคะ คือบางปีเราก็ แต่ว่าเราก็จะมีป่า หลายที่นะจ๊ะ ป่าเราก็จะมีหลายที่นะจ๊ะเราก็ไป ไอ้นี่ บางทีเราก็ ไม่ได้เก็บตรงนี้ นะคะ ก็ไอ้นี่จ้ะ ซึ่งมันจะเป็นป่าใหญ่ เราก็เข้าได้หลายทางอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วแต่ โอ้เยอะ ทุกคน มันไอ้นี่แหละจ้ะนี่ก็เก็บแบบนี้แหละจ้ะเวลาไอ้นั่นก็ไปเทใส่ถังเหมือนกันกับบลูเบอรี่เรดเบอรี่นะคะทุกคน นี่หนิงก็จะเก็บให้ดูประมาณนี้นะคะเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะว่าหนิงเก็บได้วันหนึ่งกี่ถังนะคะเพราะว่าหนิงก็จะรีบหน่อยนะคะเพราะว่าไอ้นี่เนาะ เพราะว่าเก็บมือเดียวมันก็จะไม่ถนัดนะคะ นี่เก็บมือเดียวมันก็จะไม่ค่อยถนัดเนาะหนิงก็จะรีบเก็บจ้ะเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะว่าได้กี่ถังจ้า มา เก็บเก็บเก็บจ้า ทุกคนผลงานวันนี้ ขอบอกว่าคุ้มค่ามาก ตักเอาตักเอานะคะขยะก็เอามาจ้ะ เอามาเลือกเอาที่บ้านนะคะ เพราะว่ามันมืดเร็วจ้ะช่วงนี้เราต้องรีบนะคะรีบกับเวลาจ้ะ เวลามันไม่พออันนี้คือแคนเบอรี่นะคะที่หนิงเก็บมานะคะ เก็บมาได้แปดถังนะคะทุกคนเอามาทำความสะอาดได้แปดถังรอลูกค้ามารับจ้ะ แคนเบอรี่ลูกใหญ่ๆสวยๆนะคะทุกคนขอบอกว่าหน้าร้อนฟินแลนด์ไม่มีแต่เวลานะคะทุกคนเวลาไม่พอจริงๆนะคะสำหรับหนิง แปดถังจากวันนี้ นี่เปิดร้านจ้ะเปิดร้านเปิดร้านขายที่บ้านเดี๋ยวลูกค้ามารับนะคะ เวลาไปเก็บเหนื่อยเหนื่อยนะคะทุกคนบอกเลยว่าเดินเหนื่อยมากป่าแคนเบอรี่แต่ว่ามันก็ชื่นใจเวลาที่ขายเนาะหนิงก็มีลูกค้าแบบไม่อั้นนะคะก็คือเก็บมาเท่าไหร่ก็คือได้ขายหมดนะคะ ก็คือเหนื่อยนะคะเวลาไปเก็บยอมรับว่าเหนื่อยเหนื่อยจริงแต่ว่ามันก็นี่แหละจ้ะ มันก็มีความสุขเวลาขายนี่แหละจ้ะหนิงขายถังห้าสิบยูโรนะคะ ทั้งหมดนี้ก็ได้สี่ร้อยยูโรนะคะ สี่ร้อยยูโรก็คิดเงินไทยก็เป็นเงินไทยก็ หมื่น มันแล้วแต่อัตราแลกเปลี่ยนนะคะหมื่นสี่กับหมื่นห้า หมื่น หมื่นสี่พันกว่า เกือบหมื่นห้าพันนะจ๊ะทุกคน คิดดูว่าหนิงทำคนเดียวนะคะ หนิงทำคนเดียววันหนึ่งได้วัน เก็บแคนเบอรี่วันละหมื่นหมื่นเกือบหมื่นห้านะจ๊ะทุกคน ก็เป็นเงินดีอยู่นะ แต่ว่าก็เหนื่อยจ้ะ อย่างว่าเนาะมันไม่มีงานไหนที่แบบว่า สบายแล้วได้เงินเยอะนะคะ ทุกคนเราอยากได้เงินเยอะเราก็ต้องยอมเหนื่อยนะคะ มันก็เป็นธรรมดานะคะ นี่จ้ะ แต่สำหรับหนิงหนิงก็ยอมเหนื่อยนะคะ ถามว่าคุ้มไหมหนิงก็ว่ามันคุ้มจ้ะ ไปจ้ะรอลูกค้านะคะ ทุกคนรอลูกค้ามารับจ้ะ แปดถังช่ำๆจ้า วันนี้นะคะ เหนื่อยก็ทนเอานะคะ เพราะว่าระยะเวลาของผลไม้นี่คือมันไม่นานนะคะ ของประเทศฟินแลนด์นะคะหนิงก็หน้าร้อนมาหนิงไม่ค่อยมีเวลานะคะ ทุกคน คือหนิงจะเข้าป่าจ้ะคือเก็บผลไม้ก่อนจ้ะหนิงเก็บทุกอย่างนะคะ บลูเบอร์รี่ เรดเบอร์รี่ แคนเบอร์รี่นะคะ แล้วก็เห็ดนะคะ ทุกคนหนิงขายทุกอย่างเลยนะคะหนิงถึงไม่ค่อยมีเวลานะคะ เดี๋ยวคลิปก็จะลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็คือจะทยอยลงให้ดูเรื่อยๆ แต่ว่าถ่ายมาไหมถ่ายมาอยู่จ้ะแต่ว่า มันไม่มีเวลาจริงๆนะคะ เพราะว่าผลไม้เราก็ต้องมาทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าเราขายผลไม้สดเนาะ เราก็จะเร่งรีบนะจ๊ะ ไปจ้ะรอลูกค้ามารับจ้า